วัยเด็กแห่งความฝัน ในตรอกเล็กๆของกรุงเทพมหานครเด็กน้อยที่ทุกคนเรียกว่า กันพิมุก หรือ บัมบัม กำลังเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความฝัน คำอธิษฐานของแม่ทำให้ชีวิตเขาเต็มไปด้วยแสงสว่าง ดนตรีและการเต้นคือความสุขตั้งแต่วัยเยาว์ เวทีแรกในชีวิต เมื่ออายุเพียง สิบ ปีบัมบัมได้เข้าร่วมการแข่งขันเต้นรำ ไม่มีใครคาดคิดว่าเด็กตัวเล็กๆคนนี้จะกลายเป็นหัวใจของผู้คนนับล้านทั่วโลก การเดินทางสู่เกาหลี การออดิชั่นที่ เจ วาย พี Entertainment คือประตูชะตาของเขาการเดินทางจากประเทศไทยไปเกาหลีไม่ง่ายเลย แต่บัมบัมไม่ยอมแพ้เขาฝึกหนักทั้งกลางวันและกลางคืน การกำเนิดของ ก็อต เจ็ด ในปี สองพันสิบสี่ โลกได้เห็นบัมบัมในฐานะสมาชิกวง จี โอ ที เจ็ด รอยยิ้มการเต้นและพลังของเขาได้ครองใจแฟนๆอย่างรวดเร็วความรักจากแฟนคลับ สำหรับบัมบัมแฟนคลับไม่ใช่เพียงผู้ฟังแต่คือครอบครัวเขาพูดคุยรับฟังและแบ่งปันทุกช่วงเวลาของเขาให้พวกเขา ช่วงเวลาแห่งความเหงา แม้จะมีชื่อเสียงแต่บัมบัมก็มักนั่งอยู่คนเดียวในห้อง คิดว่าจะมีใครบ้างไหมที่รักฉันเพราะฉันเป็นฉัน ไม่ใช่แค่เพราะฉันเป็นดารา การค้นหาหัวใจ ท่ามกลางเสียงกรี๊ดของแฟนๆเขามีคำอธิษฐานเงียบๆในใจ ขอให้มีใครสักคนที่เข้าใจความเจ็บปวดหลังรอยยิ้มของฉัน เส้นทางใหม่และความฝันใหม่ เมื่อบัมบัมเริ่มเส้นทางโซโลหลังจาก จี โอ ที เจ็ด เพลงของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้ง อัลบั้มแรกริบบิ้นสะท้อนความจริงในหัวใจของเขาความรักในจินตนาการ แฟนฟิกชั่น ตรงนี้เรื่องราวเริ่มโรแมนติกขึ้น แฟนคนหนึ่งที่รักบัมบัมมาหลายปี ได้เจอเขาในงานแฟนมิทติ้งการสบตาทำให้เวลาเหมือนหยุดลง การพบเจอที่ต่อเนื่อง แฟนคนนั้นกลายเป็นเพื่อนการสนทนาและรอยยิ้มเพิ่มขึ้นความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องการคำพูดค่อยๆก่อตัว คำสารภาพรัก ในเย็นวันหนึ่งท่ามกลางสายฝนบัมบัมพูดออกมา ฉันได้ยินเสียงปรบมือจากทั่วโลก แต่ความเงียบของเธอคือที่ที่ฉันเจอความสงบ อุปสรรคและระยะห่าง เช่นเดียวกับความรักทุกเรื่องเรื่องนี้ก็ไม่ง่ายชื่อเสียงตารางงานและสายตาของผู้คนสร้างกำแพงระหว่างพวกเขา คำสัญญาและความซื่อสัตย์ บัมบัมพูดว่า ไม่ว่าโลกจะพูดอะไรหัวใจของฉันจะอยู่กับเธอเสมอ คำสัญญานี้ทำให้ความรักยิ่งแข็งแรงขึ้น ความสำเร็จและความรักที่เดินไปด้วยกัน บัมบัมนำความรักมาใส่ในดนตรีของเขา เพลงของเขาสัมผัสหัวใจแฟนๆ เพราะมันคือเสียงของคนที่รักอย่างแท้จริงบทสรุปบทเรียนแห่งความรักและชีวิต เรื่องราวจบลงด้วยข้อความว่า ความรักไม่ได้หมายถึงการรักเพียงคนเดียว แต่มันคือความรู้สึกจากหัวใจสำหรับบัมบัมแฟนคลับก็คือความรักและนั่นคือความรักที่จะไม่มีวันสิ้นสุด ความทรงจำของบ้านเกิด แม้จะมีชื่อเสียงและความสำเร็จมากมาย แต่ทุกครั้งที่บัมบัมกลับมาที่กรุงเทพมหานคร เขาจะคิดถึงอาหารฝีมือแม่และกลิ่นหอมของถนนไทยเสมอ เขามักพูดว่า โลกให้ทุกสิ่งแก่ฉันแต่หัวใจของฉันยังคงอยู่ที่ประเทศไทย สำหรับแฟนๆคำพูดนี้ไม่ใช่เพียงประโยคธรรมดา แต่มันคือความจริงที่ว่าเขาไม่เคยลืมรากเหง้าของตนเอง บททดสอบแห่งความรัก ความรักไม่เคยง่ายสายตาของสื่อความคาดหวังของแฟนๆและเสียงวิจารณ์ของโลกสร้างแรงกดดันให้กับความสัมพันธ์ของเขา หลายครั้งเขาคิดว่า ฉันเป็นแค่ดาราหรือเป็นเพียงคนรัก เส้นทางทั้งสองจะเดินไปด้วยกันได้ไหม คำถามนี้กัดกินหัวใจเขาเสมอ ความรักที่สะท้อนในศิลปะ บัมบัมนำทั้งความเจ็บปวดและความสุขมาถักทอในดนตรี ทุกเพลงใหม่เหมือนเล่าเรื่องราวชีวิตของเขา เมื่อเขายืนอยู่บนเวทีแฟนๆมองเห็นประกายในดวงตา ประกายที่มีอยู่ในดวงตาของคนที่รักอย่างแท้จริง หลายคนบอกว่า เสียงของบัมบัมมีบางอย่างที่แตะต้องหัวใจเรา แฟนคลับและคนรักความสัมพันธ์เดียวกัน กาลเวลาผ่านไปเขาได้ตระหนักว่าไม่ว่าจะมีใครอยู่ใกล้เขาหรือไม่ แฟนคลับคือความรักที่แท้จริงของเขา เขามักพูดว่า พวกคุณคือส่วนหนึ่งในชีวิตที่ทำให้ฉันไม่เคยขาดหาย สำหรับแฟนๆคำพูดนี้คือคำสัญญาคำมั่นที่ไม่มีวันสิ้นสุด การเดินทางครั้งใหม่พร้อมด้วยความรักและแสงสว่าง เส้นทางชีวิตยังไม่สิ้นสุดบัมบัมยังคงเดินไปบนถนนสายใหม่ พร้อมความฝันใหม่ๆ เรื่องราวของเขาส่งสารว่า ความรักไม่ใช่เพียงความสัมพันธ์ แต่มันคือแสงสว่างที่พาเราฝ่าความมืดและให้ความหวัง ดังนั้นชีวิตและความรักของบัมบัมจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของดารา แต่คือเรื่องราวของหัวใจที่มอบความรักให้เสมอ